รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดข่าวเด็ด TV Online วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่ วัดโบสถ์ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี อำเภอสามโคกร่วมกับวัดโบสถ์ จัดทำบุญตักบาตรเพื่อผู้ป่วย ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 27 มีนาคม 2567 เมื่อเวลา 07.00 น.นายศรัณย์ เกตุทองนายอำเภอสามโคก เป็นประธานเปิดกิจกรรมทำบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 มีพระราชวรเมธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีธรรมยุตเจ้าวาดวัดโบสถ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระบือ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายเกาะเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสามโคก กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทุกตำบลทุกหมู่บ้านและผู้เข้าร่วมกิจกรรม อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อให้ประสบนิกร ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้พร้อมใจกันแสดงความจงรักภักดีและสำนึกถึงพระกรุณาธิคุณโดยจัดทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและของใช้จำเป็นต่อผู้ป่วยผู้พิการ อาทิเช่นข้าวสารอาหารแห้งผ้าอ้อมสำเร็จรูปรถเข็นผู้ป่วยไม้เท้าผู้สูงอายุเม็ดพันธุ์ ผักเสื้อผ้าชุดนักเรียนกระเป๋านักเรียนถุงเท้ารองเท้านักเรียนและปัจจัยเพื่อนำไปสงเคราะห์ให้กับผู้ป่วยผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง และก็ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอสามโคก ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กำหนดจัดกิจกรรมทั้งหมด 4 ครั้งและวัดโบสถ์ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจัดเป็นวัดแรก และกิจกรรมครั้งต่อไปในวันที่ 27 เมษายน 2567 ณ วัดตำหนักหมู่ที่ 1 ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ครั้งที่ 3 ที่วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 ณ วัดโพนิ่มรัตนาราม หมู่ที่ 4 ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอสามโคก และครั้งที่ 4 ในวันที่ 27 มิถุนายน 2567 ณ วัดถั่วทอง หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านปทุม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี
และวันที่ 27 มีมวย ใครจะไปชมนะครับชิงแชมป์มวย มวยไทย ช่วยยกของถือของนะครับนักเรียนนะครับนายร้อยตำรวจ โหแบงค์เนี่ยเอาออกแบงค์เนี่ยออก เนี่ยเอาแบงค์นี้ออกแบงค์เขียวเนี่ย แบงค์แดงปกเขาเรียกว่าวิไลป้องกันกิเลสโดยพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณนะครับสมเด็จพระธีรญาณมุนี รอยยิ้มนะครับของท่านนายอำเภอ เรียกว่าประสบความสำเร็จ ได้นะครับมีสิ่งของนะครับมามอบให้ อันนี้ก็เรียก ได้มีคณะศิษย์ใต้ร่มบารมีนำสิ่งของมานะครับ มอบให้เยอะแยะนะครับในวันนี้ ก็ถือว่า
สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี